หกโมงเย็นแล้วเนาะตอนนี้ หกโมงแล้ว ใกล้ค่ำแล้วตอนนี้ วันนี้พาเดินเล่นแถวหมู่บ้านเนาะ รอบบ้านเพื่อน ใกล้ค่ำแล้วตอนนี้ โอ้ใครมาตัดกล้วยนี่ อืม ใครมาแอบตัดกล้วย โอ้ตัดทิ้งเลยลูกมันนี่ ใครมาแอบตัดลูกกล้วยเนาะนี่ อยู่ริมทางก็เป็นแบบนี้แหละ มะยมแดง สวัสดีครับ น้องรักคนทำครัว สวัสดีครับ อ๋อ <laughs> วันนี้พาเดินรอบๆบ้านตรงนี้แหละเนาะ ถนนเป็นถนนคอนกรีตรอบๆหมู่บ้าน อันนี้อยู่ฝั่งทิศตะวันออกเนาะของหมู่บ้าน บ้านเราจะอยู่ฝั่งทิศตะวันออก อยู่ติดกับทุ่งนาเลยเนาะ อากาศเย็นเพื่อนวันนี้ แดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว สวัสดีครับ ฝนตกเมื่อคืนเนาะ ตกตกแต่เมื่อคืนถึงตอนเช้า ตอนนี้ยังไม่ตกเนาะ ได้ยินเสียงเขียดอยู่แต่ว่าฝนยังไม่ตกเนาะตอนเย็น เฮ้ย ตั้งแต่ตอนประมาณสายๆมาจนเย็นยังไม่ตกเลย ครึ้มๆอยู่แต่ไม่ตกเนาะ จะเดินเร็วไปไหนเนาะนี่ <laughs> ลืมตัว โอ้ มาทางนี้ได้เสียงยินเสียงธรณีกำแสง เข้ามาหรือเปล่า ข้าวไม่งอกด้วยงอกแต่ข้างๆนี่แปลงนี้ เพราะว่าตรงกลางๆมีแต่น้ำ <laughs> อากาศดีครับ ข้างๆอาจจะสูงนิดหนึ่งหมานอนได้ตรงนี้ นอนทำอะไรเนาะกลางถนน นอนเล่นบ่ ฝั่งตัวหนึ่งนอนตรงทุ่งนา <laughs> รถมารถมาเร็วๆลุกขึ้นลุกขึ้นรถมารถมาอืม หลบรถอยู่ข้างนั้นอยู่ตรงข้างๆนั่นแหละ ตรงป่าหญ้า พระไปไหน อ๋องานศพเพื่อนๆครับงานศพ อันนี้ทางไปวัดเนาะ ช่วงนี้พระมีงานอยู่ มีงานศพอยู่สองงานหมู่บ้านเรา <laughs> พระมีงานว่าไปนั่นอีก โอ้ เสียงธรณีเข้ามาหรือเปล่าเนาะนี่ <laughs> อยู่ตรงกลางกลางหมู่บ้านเนาะมีงาน <laughs> อุ้ย ช่วงนี้พระมีงานอยู่ช่วงเข้าพรรษานี่ <laughs> ไม่ค่อยลำบาก โอ้ พระก็มีงานด้วยเหรอ พูดเล่นเฉยๆ ไม่ใช่พระมีงานเลยเนาะ เพราะว่าต้องสวดเนาะ อืม นิมนต์ไปก็ต้องไปเนาะ เขาจะใส่ซองเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาเพื่อน แถวหมู่บ้านเรานี่ใส่ซอง เยอะเหมือนกันเนาะ ก็หมดเยอะ แต่ว่าไม่ได้บ่น เพราะว่าเขา ทำมาแบบนี้เนาะ ทุกบ้าน ทุกหลังคาเรือนที่มีงานศพเนาะ เขาก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ไม่ได้บ่นเพื่อนที่เป็นกระแสมาก็เป็นคนที่พูดเฉยๆ แต่คนจัดงานจริงๆไม่ได้พูดเนาะ นี่พาดู พาดูทุ่งนาข้าว <laughs> วันวันหนึ่งดูแต่ทุ่งนา <laughs> บ้านอยู่ไกลกับนา ถ้าบ้านอยู่ไกลกับตลาดก็ให้ดูตลาดอยู่ <laughs> บ้านอยู่ไกลทุ่งนาก็ให้ดูทุ่งนา ถ้าบ้านอยู่ใกล้กับวัดก็ให้ดูวัด <laughs> ไกลแค่ไหนก็จะให้ดู บางบ้านจัดงานก็จัดงานศพประมาณสามจัดงานศพประมาณสามวันอย่างน้อยแถวหมู่บ้านเรา ก็ นิมนต์พระวันละสามรอบเพื่อน ตอนเช้าหนึ่งเออตอนเช้าหนึ่งรอบไปฉันข้าวเช้า ตอนกลางวันหนึ่งรอบแล้วตอนค่ำอีกหนึ่งรอบ วันละสามรอบ ต้องใส่ซองให้พระทุกรอบเนาะ ถวายซองทุกรอบ วันละสามรอบ ถ้าเป็นมีสวดพิเศษด้วยก็สี่รอบ <laughs> มีเทศถ้ามีเทศด้วยก็สี่รอบ <laughs> อันนี้เป็นหมู่บ้านเรานะแต่หมู่บ้านอื่นไม่ทำยังไงหรอกเนาะ ค่าแม่ครัวก็ต่างหากค่าล้างจานต่างหาก ค่าไฟค่าเตาแก๊ส ค่าน้ำดื่มเครื่องดื่ม ค่าพระ <laughs> ค่าพระ หมายถึง ไม่ใช่ค่าพระใส่ซองให้พระ <laughs> ใส่ซองถวายพระไม่ใช่ค่าพระ โอ้ แต่มีประกันเพื่อนประกันชีวิตเนาะ ทุกบ้านก็ทำประกันไว้รู้ตัวว่าอายุประมาณฮะครึ่งชีวิตแล้ว <laughs> ประมาณสี่สิบห้าสิบขึ้นไปนี่ถ้าเริ่มทำประกันแล้ว ประกันก็ได้ประมาณแสนกว่าบาทสองแสน บางงานก็พอบางงานก็ไม่พอ ขาดเหลือก็ขายข้าว ไปจ่ายหนี้ค่าทำศพ <laughs> บางบ้านก็อาจจะเหลือบ้าง อาจจะหมด อาจจะไม่หมด บ้านเราไม่ได้ต้องบอกแขกเพื่อนไม่ต้องบอกว่า คนนั้นต้องไปคนนี้ต้องไป จะมีฌาปนกิจ ทุกบ้านเวลาเสเวลามีงานศพก็ เขาจะเอาไปช่วยที่งานเลยเนาะ ไม่ได้เดินเก็บถ้าเป็นหมู่บ้านเราไม่ได้เดินเก็บ ทุกคนก็จะเอาข้าวสารใส่ใส่ขันแล้วก็ใส่ตะกร้าไปช่วยแล้วก็นำเงินค่าฌาปนกิจ ประมาณสองร้อย คนละสองร้อยทุกวันนี้เนาะบ้านเรา ศพละสองร้อย ก็เอาไปช่วยพร้อมกับข้าวสารนั่นแหละเนาะ เป็นทุกงานจะเป็นแบบนี้ในหมู่บ้านเรา ถ่ายถ่ายทุ่งนาแต่ให้พูดเรื่องอื่น <laughs> พูดเรื่องงานศพแล้วก็เรื่องวัดด้วยนี่ทางไปวัดกับทางไปหมู่บ้านอยู่ใกล้กัน โอ้หมุนกล้อง <laughs> บ้านตรงนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยเขาว่าจะว่าเราโอ้ทำไมเดินไปเดินมา <laughs> ไม่ใช่บ้านคนอื่นเพื่อนบ้านญาติพี่น้องแถวๆนี้เลย ใกล้ๆกันใกล้ๆทุ่งนาเนาะ เป็นญาติพี่น้องกันแต่วัดไม่ใช่เด้อเพื่อนอยู่คนละ อยู่คนละฝั่ง <laughs> คนละฝั่งถนน อยู่คนละข้าง <laughs> โอ้ หมาก็เก๋าเก่า ตัวหนึ่งเดินเข้าไปบ้านแล้ว ไม่เข้าไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้า หาทางเข้าบ่ โอ้ หาทางเดิน ทุกวันนี้ทางดินเพื่อนเข้าบ้านนี่ทางเข้าบ้านก็จะแฉะนิดนึงเพราะว่าเป็นทางดินเนาะฝนตกหน้าฝนแถวชนบท มองไปในทุ่งนาก็เห็นแต่หอยเชอรี่เกาะอยู่ตามตามต้นไม้ในทุ่งนา ข้าวไม่งอกเลยตรงกลางเนาะมีแต่น้ำไข่หอยเชอรี่เป็นสีชมพูชมพูเพื่อนแต่เกาะอยู่ตามต้นไม้เกาะอยู่ตามต้นหญ้าเต็มไปหมดเลยแต่มองไม่เห็น ไกลนิดนึงไม่งอกเลยเพื่อนข้าวนี่โอ้หอยเชอรี่ทำไมเยอะจัง ไข่สีชมพูเต็มไปหมดเลยทำนาไม่ใช่ง่ายๆเด้อเพื่อนไม่ถูกจังหวะก็ไม่งอกเหมือนกันเนาะถ้าหว่านถูกจังหวะก็สบายไปถ้างอกมา <laughs> ถ้าไม่งอกนี่ลำบากเลยเนาะต้องแก้ไขยากมากถ้ามีน้ำแล้วนี่ต้องดำอย่างเดียวทุกวันนี้ก็ดำยากนิดนึงถ้าหว่านกล้าหว่านยากเนาะบางคนที่นาเยอะเพื่อนหว่านไม่ดำไม่เสร็จหรอกเนาะที่นาเยอะค่าแรงก็แพงทุกวันนี้แล้วไม่ค่อยมีคนอยากดำนาด้วยแถวนี้หาคนดำนาไม่ได้หรอกทุกวันนี้แถวบ้านเนาะคนที่จะดำนาก็อายุเยอะขึ้นแล้ว <laughs> หมดรุ่นแล้วอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆทำได้แต่หว่านถ้าดำก็คือดำซ่อมนิดๆหน่อยๆตรงไหนไม่งอกแค่นั้นเลยเนาะถ้าให้ดำจริงจังเหมือนสมัยก่อนไม่ได้เพื่อนเพราะว่าอายุของคนดำนาสมัยก่อนนี่เยอะแล้วขอบคุณพี่นงรักคนทำครัวเด้อขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนครับไม่ได้ทำไฮไลท์รอบนี้ไม่ได้ทำไฮไลท์เนาะ <laughs> ว่าจะเข้าสวนอยู่แต่ว่าขี้เกียจเข้ามันจะดึกแล้วก็กลัวมองไม่เห็นในสวนเนาะก็เลยไว้เข้าวันหลังบายบายครับขอบคุณครับผมเดินไปเดินมา